เบ็ดเลเวลหกสิบเอ็ดนะทุกคนนะนี่ครับ test อยู่ที่ยี่สิบเก้ากิโลนะครับเบ็ด รอกของเรา test อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหกห้า กิโลกรัมนะครับ รอกของเราคันเลเวลห้าสิบแปดนะครับส่วน เอ็น test อยู่ที่สามสิบสี่กิโลเด้อทุกคนเด้อไซส์ใหญ่ๆเป็นจะไดแล้วก็ เอ็กซ์ พี ดีมากขนาดไหนนี่ครับโอ้โห trophy ทุกคนแค่ trophy นะครับ เอ็กซ์ พี อยู่ที่ ห้าพัน เอ็กซ์ พี ครับ มาดูตัวนี้บ้าง ตึ๊บ อื้อหือไซส์เล็กนะครับโอ้โหเราลุ้นซะอย่างแรกนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาชาว Fishing Planet ทุกคนนะครับวันนี้นะก็จะพาจัดเซตนะครับมาดูเซตของน้านี่นะครับเซตเบ็ดของน้าก็จะเป็นเซตเบ็ดเลเวลหกสิบเอ็ดนะทุกคนนะนี่ครับ test อยู่ที่ยี่สิบเก้ากิโลนะครับเบ็ด รอกของเรา test อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหกห้า กิโลกรัมนะครับ รอกของเราคันเลเวลห้าสิบแปดนะครับส่วน เอ็น test อยู่ที่สามสิบสี่กิโลเด้อทุกคนเด้อ นี่ครับแล้วก็มาดูทุ่นนะครับตะกั่วของเราอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้ากรัมเหมือนเดิมนะครับสายหน้าไทเทเนียมนะครับ test อยู่ที่สามสิบเจ็ดกิโลนะครับแล้วก็เบ็ดเบอร์เลดเบอร์สิบเลยนะครับเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบได้นะครับแล้วก็ซิปเปิล belt นะครับนี่ครับกระดิ่งแล้วก็เหยื่อเหยื่อก็จะเป็นตับไก่นะครับทุกคนแล้วมาดูน้าจะเอาไปอีกหนึ่งคันนะครับเพราะว่าน้าซื้อมาน้าเอาลองมาตีดูก่อนนะครับนี่เบ็ดทุ่นนะครับคันของเรา test อยู่ที่ยี่สิบกิโลครับโอ้โหขึ้นยากหน่อยนะครับรอกก็ test อยู่ที่ยี่สิบกิโลนะครับทุกคน แล้วก็มาดูสายเอ็นของเราก็เหมือนเดิมนะครับสายเอ็นกับสายหน้าใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ทุ่นก็จะ ปรับระดับทุ่นเอาสุดเลยนะครับนี่ สองร้อยห้าสิบเมตรครับ หรือใครสุดเยอะกว่านั้นก็ปรับให้สุดไปเลยครับทุกคน แล้วก็เบ็ดเบอร์เบลดเบอร์สิบเหมือนกันนะครับเหยื่อก็จะเป็นตับไก่ครับป่ะเข้าไปลุยกัน มาดูครับตัวแรกของเราวันนี้เราจะเอาขึ้นมาให้ทุกคนดูนะครับนี่นะครับตกตรงไหนก็ได้นะครับบ่อนี้เป็นบ่อปลาดุกล้วนๆครับทุกคนบางที เพื่อนๆอาจจะเข้าไปตกแล้วได้จุดที่ดีกว่าน้านะครับค่อยมาบอกกันนะครับนี่จุดแรกของน้า น้าจะตกจุดนี้ไปก่อนเลยนะครับมา แล้วก็จะมีอีกหนึ่งจุดนะครับที่น้าชอบตกนี่ครับโอ้โห ดูปลาตัวละ หนึ่งพัน เอ็กซ์ พี ครับ เป็นบ่อฟาร์มเลเวลอีกหนึ่งบ่อนะครับทุกคนถ้าใครเลเวลหกสิบสามแล้วต้องมานะครับดูครับยี่สิบกิโลก็ตัวเกือบ หนึ่งพัน เอ็กซ์ พี นะครับตัวนี้มาดูตัวนี้บ้างนั่นไงครับเห็นไหม ตัวละ หนึ่งพัน เอ็กซ์ พี ครับได้มาอีกฟรีอีกสองเหรียญนี่อีกจุดหนึ่งของน้านะครับนี่ อ่าน้าก็จะสลับไปสลับมาครับก็จะมีปลาเล็กก่อกวนอยู่บ้างไม่เป็นไรนะครับเราก็สลับมาฝั่งนี้บ้างนะครับ เนี่ย ไซส์ประมาณนี้ ถ้าน้าบอกเลยนะครับ ถ้าเข้าไซส์ trophy หรือว่าไซส์ unique ทุกคน คุ้มอย่างคุ้มคุ้มมากเลยนะครับ นี่ มาดูเดี๋ยวน้าจะเอาให้ดูนะครับ ไซส์ใหญ่ๆ เป็นจะไดแล้วก็ เอ็กซ์ พี ดีมากขนาดไหน นี่ครับโอ้โห trophy ทุกคน แค่ trophy นะครับ เอ็กซ์ พี อยู่ที่ ห้าพัน เอ็กซ์ พี ครับ อื้อหือเราจะไม่อยากมาฟาร์มได้ยังไงครับ นี่จุดที่สองของน้านะครับ มาตาม ตามกันมาครับทุกคน มาดูตัวนี้บ้าง ตึ๊บ อื้อหือไซส์เล็กนะครับโอ้โหเราลุ้นซะอย่างแรงนะครับ มาดูตัวนี้หน่อย ตุ้ม unique ครับโอ้โห เก้าพัน เอ็กซ์ พี ทุกคน โอ้โห ถือว่ายังไม่ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่น่าจะประมาณ แปดสิบกิโลประมาณนี้นะครับ ถ้าน้าจำไม่ผิด มาดูตัวนี้หน่อย ตุ้ม อื้อหือยี่สิบสามกิโล ตัวละหนึ่งพัน เอ็กซ์ พี น่าจะมาฟาร์มนะครับทุกคน มา น่าจะงัดขึ้นมาให้ทุกคนดูนะครับ ตัวนี้ทำไมเข้ายากๆแท้ อื้อหือ อื้อหือ เอาแล้วครับ มา มาแล้วครับ อุ้ย เข้ายากอยู่นะครับ รู้สึกว่าน่าจะ unique นะครับตัวนี้ มา ขอไซส์หกสิบโลหน่อย ตุ้ม หกสิบห้ากิโลทุกคน โอ้โห ตัวนี้หนึ่งหมื่น เอ็กซ์ พี ครับทุกคน ปาติโท ใครก็อยากจะมานะ มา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  ตามน้ามาครับ บ่อนี้ หากใครได้จุดดีๆ บอกน้าด้วยนะครับ มา น้าจะฟาร์มแค่จุดตรงนี้นะ อ่า เอาขึ้นมาให้ทุกคนดูหน่อย โอ้โห บังหน้าบังตา ตัวใหญ่มากเลยครับทุกคน โอ้โห บ่อนี้น่าฟาร์มจริงๆนะครับ ถ้าเป็นเปรียบกับบ่อห้าสิบแปดนะทุกคน อาราไพมา โอ้โห ไม่ใกล้ตัวนี้ครับทุกคน มาฟาร์มตัวนี้เลยนะครับ ข้ามไปเลยครับนี่ ถ้าข้ามเต็มกระชังแล้วข้ามไปปกตินี่แหละครับ ตกแต่ตอนกลางวันนะครับนะ ตกแต่ตอนกลางวันกลางคืนไม่ค่อยกินเลยครับทุกคน ดู อู้หูสี่หมื่น เอ็กซ์ พี ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับคลิปนี้ หากชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของน้านะครับ วันนี้น้าก็จะเอามาให้ทุกคนชมเพียงแค่นี้ครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ